หลายๆคนที่ใช้ Smart TV อยู่แล้วเวลามามอง Apple TV เนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าทำไมมันต้องมี Apple TV ด้วย เพราะการใช้งานทีวีส่วนใหญ่ของเราไม่ว่าจะเป็นแอป Streaming ก็ใช้งานได้เหมือนกันแอป YouTube ก็ใช้งานได้เหมือนกันแอป Spotify ก็ใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็แอปส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มีคล้ายๆกัน หลังจากบอมได้ใช้เจ้า Apple TV มานานประมาณ 2-3 เดือนแล้วที่สตูดิโอของบอมเนี่ยวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าทำไมบอมถึงคิดว่าไอ้เจ้า Apple TV เนี่ยมันยังน่าใช้ แล้วก็ยังคุ้มค่าที่จะเลือกใช้อยู่ถึงแม้ว่าเรามี Smart TV อยู่แล้ว ถ้าให้ตอบแบบเร็วๆเนี่ยบอมคิดว่าเหตุผลมันเป็น 3 เรื่องใหญ่ๆครับ อย่างแรกก็คือ experience อย่างที่ 2 คือ Apple Ecosystem แล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็คือเรื่อง gaming ครับ ซึ่งเรื่อง gaming เนี่ยมันมาทำให้รู้สึกว่าเจ้า Apple TV มันคุ้มสำหรับบอมนะครับ มาที่เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่อง experience ซึ่งอันนี้เนี่ยมันแบ่งออกเป็นซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ด้วยกัน มาเริ่มที่ซอฟต์แวร์เนี่ยก็คืออย่างที่เห็นเลยนะครับ UI ของ tvOS เนี่ยมันเป็นอะไรที่ unique แล้วก็เห็นได้ชัดมากๆอะบอกว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่า UI ของ Smart TV ทั่วไปเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะใช้งานได้ แต่ว่าหน้าตามันก็ไม่สวยอะ่ะแล้วการจัดวางเมนูต่างๆเนี่ยมันก็คือเข้าถึงยากแล้วก็ใช้งานยากพอสมควรเลยนะพอเทียบกับเมนูแล้วก็ UI ของ tvOS เนี่ยบอมรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายกว่ามากๆ แล้วก็ดีไซน์มันเนี่ยมันดูสวยแล้วก็clean กว่าเยอะเลย การ navigate ไปสิ่งต่างๆเนี่ยบอมรู้สึกว่ามันทำได้รวดเร็วกว่ามาก พวกเมนูหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปถูกซ่อนที่ไหนนะครับการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้าง intuitive เลยสำหรับใครที่ใช้ iOS หรือว่า iPadOS อยู่แล้วเนี่ยก็คือมันค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับไอเดีย และนอกจากนั้นเนี่ย gesture ที่กดบนรีโมทได้มันก็มาทำให้การใช้งานมันลื่นไหลเพิ่มขึ้นไปอีก หรือว่าที่เร็วกว่านั้นอีกเนี่ยก็คือสามารถมากดปุ่มข้างๆรีโมทแล้วก็เรียก Siri ขึ้นมา แล้วก็สั่งให้ทำฟังก์ชันสิ่งที่เราต้องการได้เลย แล้วมันก็มาเชื่อมกับเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ที่บอมพูดถึงเนี่ยก็คือตัวรีโมทของมันที่บอมประทับใจมากๆรีโมทของ Apple TV เนี่ยมันมีไซส์ที่มันไม่เหมือนรีโมทธรรมดาที่มันใหญ่ๆ clunky clunky รีโมทนี้มันเป็นรีโมทที่บางเบา แล้วก็ไซส์จับถนัดมือมากๆ แล้ว build quality ของมันเนี่ยก็คือทำมาจากอลูมิเนียมด้วยนะครับ ความรู้สึกมันพรีเมียมกว่ารีโมททั่วไปมากๆที่ทำจากพลาสติกธรรมดา แล้วก็ที่ต่างจาก Apple Accessory ทั่วไปก็คือรีโมทของ Apple TV รุ่นล่าสุดเนี่ยมันมีที่ชาร์จแบบ USB-C แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้สาย Lightning แล้วนะ เวลาใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือใช้เป็นวิธีชาร์จไฟเข้าไปเอานะครับ ต่างจากรีโมทธรรมดาที่มันต้องมานั่งเปลี่ยนแบต อันนี้มันก็คือรู้สึกชอบมากๆ แต่ว่านอกเหนือจาก build quality ที่มันทำได้ดีมากๆ ดีไซน์ที่มันจับถนัดมือแล้วก็ดูดีเนี่ย สิ่งที่ผมชอบที่สุดของรีโมทของ Apple TV เนี่ยน่าจะเป็นตัว Touchpad ครับ ตัว Touchpad กลมๆตรงกลางเนี่ยมันเป็นตัวที่บอมใช้ navigate Apple TV เยอะที่สุดนะครับ แทนที่จะใช้ปุ่มลูกศรธรรมดา แล้วไอ้ตัว Touchpad นี่แหละที่มันมาเสริม experience การใช้งานให้มัน smooth มากขึ้นไปอีกอะการที่มันมี control แบบสัมผัสเนี่ยมันทำให้การ navigate TV ของเราไม่รู้สึกขัดใจนะครับ อย่างทีวีปกติเนี่ยเวลาจะเลื่อนทีละ item มันก็ต้องนั่งกดทีละครั้งเลยใช่ไหมครับ กดลูกศรลง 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 แต่ว่าถ้าเราต้องการ skip มันไปหมดเลยเนี่ยแค่เราเลื่อน touchpad ครั้งเดียวเนี่ยมันก็เลื่อนไปเป็น 5-6 item ตามที่เราต้องการได้เลย การใช้งานมันก็ลื่นไหลแล้วก็เร็วกว่ามากอะหรือว่าอย่างเช่นเวลาดูคลิป YouTube ดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วเราต้องการ scrub ไปข้างหน้า อย่างสมมุติเราอยาก skip ไปครึ่งเรื่องเลยเนี่ยถ้าเป็นรีโมทธรรมดาเราก็ต้องนั่งกดลูกศรขวาตึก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 ถูกไหมฮะแต่ว่าไอ้ Touch Control นี้เนี่ยมันมาทำให้เราเลื่อนอย่างที่ผมบอกไปได้เลย แล้วก็เลื่อนไม่กี่ครั้งเนี่ยมันก็ถึงครึ่งเรื่องแล้วนะครับมันก็ทำให้มัน smooth ขึ้นไปอีกพอบวกซอฟต์แวร์อย่าง tvOS เข้ากับ Hardware Accessory ที่มันดีมากๆ ก็คือเจ้ารีโมทของ Apple TV เนี่ยมันทำให้ experience โดยรวมมันดีกว่า แล้วก็หาไม่ได้ใน Smart TV อันอื่นๆอะแล้วที่มันมาทำให้ experience นี้มันหาไม่ได้ใน Smart TV อื่นๆเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องที่ 2 นะครับ ก็คือเรื่อง Apple Ecosystem ไอ้เจ้า Apple TV เนี่ยก็เหมือน Apple Device อันอื่นๆนะครับ อย่างเช่น iPhone iPad MacBook AirPods ที่พอมันเอามาใช้ร่วมกันแล้วเนี่ยมันใช้งานได้แบบต่อเนื่อง แล้วก็เอามาใช้ร่วมกันมันมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้น จริงๆ มันมีหลายอย่างมากนะครับ แต่ว่าที่บอมได้ใช้บ่อยๆ เนี่ยก็คือจะมีตามนี้ อย่างแรกเนี่ยก็คือเราสามารถใช้ iPhone กับ iPad ของเราเนี่ยเป็น Apple TV Remote แทนรีโมทของเราได้อะคืออย่างสมมติเวลาเรานั่งอยู่บนโซฟาแล้วขี้เกียจลุกไปหยิบรีโมทเนี่ยก็คือเราแค่หยิบ iPhone ของเราขึ้นมา ซึ่งน่าจะติดตัวเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ยขึ้นมาเป็นรีโมทได้นะครับไอตัวฟังก์ชันรีโมทเนี่ยก็คืออยู่ใน Control Center ของ iPhone ของเราเลยนะพอกดขึ้นมาเนี่ยฟังก์ชันต่างๆ มันก็จะเหมือนใน Apple TV Remote จริงๆ ของเราเลย ด้วยการ scroll ด้วย touchpad เนี่ยก็คือสามารถมาใช้เป็น touch screen ของ iPhone หรือว่า iPad เราแทนได้นะไอความว้าวใน Apple Software Magic อันนี้เนี่ยก็คือมันเกิดขึ้นกับบอมเลยนะครับ ก็คือผมนั่งอยู่บนโซฟาที่ผมเล่าไปนี่แหละ แล้วมันก็แบบ ต้องลุกขึ้นไปหยิบรีโมทอีกแล้วเหรอ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เอ้ย เราก็สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็control ได้เหมือนกัน ใน moment นั้นมันก็รู้สึก impress กับการใช้อย่างนี้เลยอะอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมได้ใช้เนี่ยก็คือการเชื่อมต่อกับ AirPods ของบอมนะครับ เพราะในห้องของบอมเนี่ยก็คือเป็นห้องคอนโดนะครับ ก็คือจะมีเพื่อนบ้านอยู่ บางครั้งบอมเปิดเสียงดังเนี่ยผมก็เกรงใจนิดนึง แล้วตอนใช้ AirPods เนี่ยก็คือเหมือนอย่างที่บอมบอกไปเลยไอ้เจ้า Apple TV มันก็เหมือน iPad iPhone ของเรานะครับที่พอเปิด AirPods ออกมาแล้วมัน connect เลยอะตอนเชื่อมต่อเนี่ยมันก็คืออารมณ์คล้ายๆเวลาเราขึ้น BTS แล้วก็หยิบ AirPods ขึ้นมาแล้วมัน connect กับ iPhone เราอยู่แล้วแบบ automatic ก็คือเหมือนอย่างนั้นเลยนะ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่บอมได้ใช้งานบ่อยๆเนี่ยก็คือ AirPlay นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Smart TV หลายๆ รุ่นเนี่ยมันก็มีฟีเจอร์ AirPlay เหมือนกันนะครับที่เราสามารถใช้งานได้ แต่ยังไงเนี่ยมันก็ยังไม่มีรุ่นไหนที่มันใช้งานได้ seamless เหมือนกับ Apple TV อะถ้าเป็นใน Smart TV เนี่ยเราก็ต้องตั้งใจกดเข้าไปที่ฟีเจอร์ AirPlay เสร็จแล้วก็รอให้มัน connect เสร็จแล้วมันค่อย connect ขึ้นมาบนหน้าจอของเราได้ แต่สำหรับบน Apple TV เนี่ยเวลาบอมกำลังดูอะไรอยู่บน iPad หรือว่า iPhone ของบอม แล้วมันกำลังเล่นวิดีโออะไรอยู่สักอย่างเนี่ยบอมก็สามารถกดบนไอคอนที่มันเป็นรูปหน้าจอแล้วมันก็จะมีเมนูให้เลือก Apple TV ของเราเพื่อ AirPlay ไปได้ แล้วพอกดปุ๊บมันก็คือมันขึ้นบนหน้าจอแบบอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องมานั่งเปิดฟีเจอร์อะไรนะ หรือว่าถ้าไม่ใช่คอนเทนต์วิดีโออะไรอยู่เนี่ยเราสามารถ AirPlay ทางหน้าจอออกมาได้เลยนะ อย่างเช่นหน้าจอ iPad iPhone เนี่ยก็คือเลื่อนลงมาบน Control Center แล้วก็เลือกหน้าจอเป็น Apple TV นะครับ หน้าจอของ iPhone หรือว่า iPad เราเนี่ยมันก็จะมาขึ้นบนหน้าจอของทีวีของเรา ซึ่งการแชร์คอนเทนต์ผ่าน AirPlay มาบนหน้าจอใหญ่ๆ ก็คือทีวีของบอมเนี่ยก็คือได้ใช้งานตอนที่บอมทำงานด้วยนะครับ ก็คือ เช็คพวก footage อะไรพวกนี้นะ แล้วต่อไปเรามาถึงเรื่องที่ 3 นะครับ ก็คือเรื่อง gaming ซึ่งเรื่อง gaming เนี่ยมันเป็นอะไรที่บอมไม่ได้ expect เลยกับเจ้า Apple TV อ่ะ เพราะการเล่นเกมผ่าน Smart TV เนี่ยก็คือบอมจะติดภาพกับเกมที่มันแบบธรรมดาเล่นด้วยรีโมทอ่ะ แบบพวกเกม arcade ง่ายๆอะไรพวกนี้นะ อันนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากตอนที่บอมนั่ง browse App Store บน Apple TV นะครับเพื่อดูว่ามันมีแอปอะไรให้เราโหลดบ้าง แล้วมันก็มี category เกมครับ ซึ่งพอบอมกดเข้าไปแล้วเนี่ยบอมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีเกมที่เราคุ้นๆหลายเกมเลยอะมันเป็นเกม title เดียวกับที่บอมเคยเล่นใน iPad ของบอมเลย และเกมพวกนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่บอมพูดถึงในคลิป iPad Gaming ด้วยนะครับ ที่บอมบอกว่าบอมเสียบ iPad กับจอมอนิเตอร์ที่ใหญ่ขึ้น แล้วบอมก็เล่นเกมพวกนี้ผ่าน controller นะครับบอมก็เลยลองโหลดเกมพวกนี้ลงไปใน Apple TV ของบอมเลยครับ แล้วก็ต่อกับ DualSense Controller ด้วย แล้วก็ลองเล่นดู ปรากฏว่ามันเป็น experience ที่เหมือนกันเลยอะแล้วก็ดีกว่านิดนึงด้วยใน Apple TV เพราะว่ามัน native กับ TV นะครับต่อ iPad กับ TV เนี่ยมันก็ยังเป็น iPad OS อยู่ แล้วก็การควบคุมด้วย controller เนี่ยมันก็ยังทำได้ไม่แบบสะดวกนะครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นใน Apple TV อ่ะก็คือการใช้ controller ในการควบคุมเมนูต่างๆใน Apple TV เนี่ยมันทำได้แบบค่อนข้างโอเคเลยแล้วเรื่อง performance เนี่ยด้วยความที่ไอ้เจ้า Apple TV มันใช้ชิป A15 นะครับก็คือชิปเดียวกับใน iPhone 14 ของเราเนี่ยนั่นทำให้เรื่อง performance เนี่ยบอมยังไม่เจอปัญหาเลยนะครับตอนเล่นเกม คือถ้าเล่นเกมใน iPhone 14 มันลื่นประมาณไหนเล่นใน Apple TV เนี่ยมันก็ลื่นประมาณนั้นอะแล้วไอ้ตรงนี้แหละที่บอมบอกว่า Apple TV ทำไมมันรู้สึกคุ้มสำหรับบอม คือต้องบอกก่อนว่าเกมส่วนใหญ่ที่บอมเล่นเนี่ยมันเป็นเกมแบบเบาสมองนะครับก็คือเล่นแบบชิลๆบอมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมอะไรแบบจริงจังมาก ในการเล่นเกมของบอมเนี่ยก็คือเอาไว้เล่นเกมแบบฆ่าเวลาเฉยๆนะครับเวลาที่อยากพัก และตอนแรกเนี่ยที่บอมจัดเซตทีวีตรงนี้เนี่ยบอมคิดว่าบอมอยากจะซื้อคอนโซลนะครับก็คือ Nintendo Switch ก็คือเอามา serve purpose เดียวกันเลย ก็คือการเล่นเกมฆ่าเวลา แล้วก็เล่นเกมแบบชิลๆไปนะครับแต่ว่า Nintendo Switch แบบ OLED เนี่ยก็คือราคามันจะอยู่ที่ประมาณหมื่นหมื่นนิดๆนะครับ12,000ไอ้เจ้า Apple TV เนี่ยราคามันอยู่ที่ 5,990 บาท คือจริงๆมันก็เทียบกันไม่ได้นะ เพราะว่า Nintendo Switch มันก็เป็นคอนโซลที่มีแพลตฟอร์มที่unique เหมือนกัน แล้วก็ยังมีเกมที่ Exclusive สำหรับ Nintendo เยอะมากๆด้วย แต่ว่าสำหรับบอมที่ใช้การเล่นเกมมาเป็นการพักสมองเฉยๆ แล้วก็อยากเล่นเกมแบบชิลๆ ไม่ได้อยากเล่นเกมที่มันมีอะไรต่อเนื่องเยอะมาก ไอ้เจ้า Apple TV เนี่ยมันก็มา serve purpose นี้สำหรับบอมได้เหมือนกัน selection เกมที่มีให้เลือกใน App Store เนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ เกมฟรีก็มีหลายเกมมากๆ เกมเสียตังค์ก็มีเยอะขึ้นไปอีก แล้วคุณภาพของเกมที่บอมลองเล่นมาเนี่ยก็คือถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกราฟิก หรือว่าการ set control ต่างๆ ที่มาใช้งานร่วมกับ Apple TV Remote เอง หรือว่าการใช้งานร่วมกับ controller นั่นก็คือเหตุผลหลักๆ ว่าทำไม Apple TV มันยังน่าใช้แล้วก็คุ้มค่าสำหรับบอมถึงแม้ว่าจะมี Smart TV อยู่แล้ว คลิปนี้บอมพูดถึงการเล่นเกมบน iPad ไป ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมเนี่ยก็กดดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นการพูดถึง iPad Gaming แล้วมันก็แนะนำเกมหลายๆเกมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ